ส่วนหนึ่งผมก็ทำพิธีนี้แล้วกันละผมมาเอาตัวละ ผมมอบอย่างที่นี้หมดละ นี่แค่มอบช่อดอกไม้ใหญ่อันเดียวนะ
ท่านรองมานี่ก็ครับ
เราว่าเดี๋ยวจะแวะมาซ้ำ
ที่เลยนะ
เดี๋ยว พอเส้นเดียวเขาเฮ่เด้อ
ดอกบังดอกบัง
ชุดเล็กชุดเล็ก
ไอชุดใหญ่นี่เกินตา
เออ
ไม่ถึงครับยังขาดคนนึงครับ
ตรงนี้อยาก ได้
ข้างหน้าพี่ไปครับ
แล้ววันนี้ท่านโชคดีอมรวัฒน์นะคะผู้จะได้กล่าวให้กำลังใจบริเวณตรงนู้นเลย
อันนี้ไม่ต้องก็ได้ครับผม
อันนี้
โทสะนะครับ ตลอดจนส่วนวันนี้เป็นวัน ทำบุญประจำสัปดาห์นะครับเป็นวันที่เพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้ และก็วันนี้เช่นเดียวกันครับสำคัญในการ แก้ไขปัญหาของประเทศ
เป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอที่เป็นท่านก็เดินทางวันนี้ด้วยเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสิริกษัตริย์แผ่นดินภูกามยาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประทานพรให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยนะคะแล้วประสบภัยในส่วนของการ ได้รับผลกระทบ
ก็ระยะ วันที่นะครับก็ 14 ถึง 30 กรกฎาคมถ้านับจำนวนวันแล้วก็ประมาณ 15 วันนะครับ
ครับ ตอนนี้ในภาพรวมสถานการณ์ของจังหวัดพะเยานี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยมีปัญหารุนแรงมากนักครับด้วยการได้รับความร่วมมือในภาคเอกชนในส่วนของกรรมการหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับในการติดตามดูแล เป็นโควิดประจำหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการอื่นๆเช่นการตั้งด่านเพิ่มนะครับ มีมาตรการในการคัดกรองคนที่มานะครับโดยเฉพาะยิ่งโครงการ พะเยารับคนพะเยากลับบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการพวกนี้เนี่ยคนพะเยาที่ ติดอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางได้ในขณะนี้เนี่ยมีระบบความช่วยเหลือนะครับ ให้สามารถเดินทางกลับมาบ้านแล้วก็เมื่อมาบ้านแล้วเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์เขามีโรคอยู่เป็นบวกนะครับ ก็จะได้รับการดูแลเข้ารักษาในสถานพยาบาลทุกแห่งทันที ขณะนี้เรามีการเตรียมความพร้อมในการขยายขีดความสามารถของเตียงต่างๆ ในทุกโรงพยาบาลครับไว้ให้พร้อม แล้วก็มีการเตรียมการในส่วนของโรงพยาบาลสนามไว้พร้อมแล้วครับที่สนามกีฬาอบจนะครับ ซึ่งในขณะนี้เราได้รับการอนุเคราะห์นะครับ เตียงนะครับจาก SCG นะครับซึ่งพร้อมที่จะให้บริการ ก็อยากกราบเรียนครับว่านอกจากนั้นในการสื่อสารต่างๆ ในพื้นที่หมู่บ้านตำบลเนี่ยเราพยายามทำเต็มที่ครับเพื่อให้คนจังหวัดพะเยาได้มีความตื่นตัว อย่างดียิ่งนะครับ ในการที่จะช่วยกันดูแล แล้วก็ไม่การ์ดตกครับ พวกเราต้องมีการตั้งการ์ดต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับผมในส่วนโรงพยาบาลสนามตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่เข้า
ขณะนี้เนี่ยโรงพยาบาลสนามเรายังไม่ได้เปิดใช้ครับ เราเตรียมความพร้อมไว้ เฉยๆนะครับ ให้พร้อมทันทีเพราะว่าภาพรวมเนี่ยนะครับ เรามีการวางระบบในเรื่องของLQ ต่างๆนะครับ ได้ครบถ้วนนะครับ ถ้าสมมุติว่า LQ เต็มเนี่ยชาวบ้านก็จะดูแลกันเองในลักษณะที่เป็น home Q นะครับ คือลักษณะที่เป็นลักษณะเป็น home isolate เป็น home isolate นะครับ ซึ่งในภาพรวมตอนนี้ยังไม่เต็มครับ ก็พร้อมอยู่ และถ้าเมื่อไรก็ตามที่โรงพยาบาลในแต่ละที่ที่เราขยายเตียงไว้เนี่ยคิดว่าเต็มหรือว่าเกินขีดความสามารถเนี่ยโรงพยาบาลสนามก็สามารถที่จะ run เรื่องนี้ได้ทันทีครับเตรียมเรื่องบุคลากรเรื่องวัสดุอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วครับ